คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงทีมที่ผมใช้ขึ้น rank Master กันนะครับ เป็นทีมใหม่ครับประกอบด้วยน้องโกโก้ครับราชินีน้ำแข็งนางฟ้าทะเลเพียว แล้วก็น้องแกะนะครับ สมบัติจะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็ขนนกนะ ส่วนการจัดท็อปปิ้งนะครับน้องโกโก้นะครับเป็นตัวแทงตัวเดียวในทีมนะ ผมเลยใส่เป็นลดความเสียหายล้วนเลยนะครับ ออฟรองลดความเสียหายครับผมก็ประมาณ 37.2% นะ ตัวที่2ครับราชินีน้ำแข็งนะครับ ใส่เป็นโจมตีล้วนเลยนะครับ ส่วนออฟรองนะครับผมเน้นไปทางลดความเสียหายครับ 25.9% นะครับ นางฟ้าทะเลครับใส่เหมือนเดิมครับใส่เป็นโจมตี3ครับ cool time 2นะครับ ส่วนออฟรองครับ cool time 11.9% นะครับแล้วก็ลดความเสียหาย 25.4% นะครับตัวนี้ เพียวครับใส่เหมือนเดิมครับ ใส่เป็น cool time 3ครับแล้วก็ลดความเสียหาย2นะ ออฟรองนะครับ cool time 12.3% นะครับแล้วก็ลดความเสียหาย 32.3% นะครับตัวนี้ น้องแกะผมก็ใส่เหมือนเดิมครับใส่เป็น cool time 3ครับแล้วก็ลดความเสียหาย2นะ ออฟรอง cool time 9%ครับแล้วก็ลดความเสียหาย 31.6% นะครับ ส่วนสมบัติที่ใช้ครับจะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็ขนนกนะ เดี๋ยวมาดูการ combo กันนะครับ
2,000 years later.
มาเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทดสอบทีมแรกกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับเป็นทีม meta ราชินีน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะสู้ meta ไหวหรือเปล่านะ คนง่างสูสีครับเพื่อนๆ ของผมนี่ตัวแท้งตัวเดียวนะ ของเขาก็ตัวเดียวเหมือนกันนะครับแต่ของเขาอึดกว่านะครับเป็นคุณป้านะ โอเคแช่แข็งไปสวย แต่ของเขานะครับเอาพาเฟ่นะครับมาลดบัฟด้วยนะครับ ของผมเสียเปรียบหน่อยนะ โดนไปเลย หมุนไปโกโก้ แช่แข็งไป สวยครับปิวไปแล้วครับ อ่ะเหลือ3ตัวแล้วนะครับ ตบเมตาได้นะครับ <laughs> สวยครับ ได้มา5ถ้วยนะครับ damage นางฟ้า3ล้านครับราชินีน้ำแข็ง1.6 ล้านนะครับการป้องกันครับนี่ครับ900,000นะน้องโกโก้การยิวก็ประมาณนี้นะครับ
3 hours later.
มาเพื่อนๆมาอีกสักทีมแล้วกัน เปิดด้วยโกโก้ครับ นางฟ้าทะเลราชินีน้ำแข็งน้องแกะแล้วก็เพียวครับ นี่ครับเรียงตาม skill เลยนะครับ รอบ2นางฟ้าทะเลเปิด น้องแกะโกโก้ปั่นไปเพียวฮิวราชินีน้ำแข็งระเบิด สวยครับ เหมือนฝั่งผมจะได้เปรียบไปแล้วนะ ไปนางฟ้าเปิดน้องแกะ ฝั่งเขาสวนมาก็เจ็บเลยนะเนี่ย โดนแทรกแข็งไปแล้วสวย นางฟ้าระเบิดปิวไปแล้วครับ1ตัว ปิวไป2แล้วนะครับ ค่อนข้างสูสีกันนะเนี่ย <laughs> โอเคแช่แข็งไปอีกรอบนึง โอเคปิวไปเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีมของผมนะครับที่ใช้ไต่ rank Master นะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปจัดกันดูได้นะ โอ้โหนางฟ้าทะเล damage 4 ล้านน้ำแข็ง3 ล้านครับการป้องกัน การฮิวก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ